สบายดีพี่น้องโอ้นี่นี่นี่มาเห็นหอโหวตพี่น้อง หอโหวตอีหนังมาตั้งเจินเทินอยู่เมืองกรุงเทพ ปาดมาสูงซ้ำตึกพุ่นบ่พี่น้อง ปาดโทหอโหวตหอโหวต หอโหวตนี่มาตั้งจำลองไว้อยู่ที่ งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้อง งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย อยู่สวนลุมพินีเด้อนะครับอยู่ใน บริเวณหมู่บ้านภาคอีสานครับพี่น้อง โอ้ ยกจังหวัดร้อยเอ็ดมาไว้อ้าวไทยนครพนมหมดนะ โอ้สบายดี สวัสดีครับ ยกมาไว้เลยครับนี่ครับหอโหวต เป็นแลนด์มาร์กอยู่กลางกรุงเทพพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ เนี่ยครับ มาพบกันที่หมู่บ้านภาคอีสานนะครับ สุดยอดครับ ฝากกดติดตามนะเด้อพี่น้องอย่าลืมมาเที่ยวเด้องานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยสวนลุมครับ